สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับมอสแดกไปเรื่อยนะครับสุขสมนมสดนะครับร้านของเราวันนี้ที่มากันนะครับอยู่เส้น ตลาดบูรพานะครับเส้นบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับร้านนี้คนแน่นตลอดเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ต้องจองคิวนะครับ walk in เข้ามาได้เลยเนาะแต่ว่าเขาเรียกอาหารเด็ดๆของเขาเลยก็คือพวกเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับต้มยำนะครับไข่ยางมะตูมแล้วก็พวกโอ้โหเมนูอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นยำนะครับ เมนูข้าวก็มีเนาะแล้วก็เป็นพวกเมนูของหวานนะครับก็ยังมีอีกนะครับทุกอย่างก็คือแบบอร่อยมาก มาผมชิมน้ำรออาหารกันก่อนดีกว่า นี่มาแล้วกับเมนูแรกนะครับนี่เมนูอะไรเอ่ยทายซิทายซิ ยำไข่ปลาหมึกนั่นเองนะครับเป็นยำใส่ปลาร้าด้วยนะครับโอ้โหรู้สึกว่า อ้าย ซีซาร์มากบอกเลยว่า มันอร่อยอ่ะคือมันเป็นไข่ปลาหมึกที่นุ่มๆมีความกรุบกรุบนิดนึงแล้วก็แบบ ราดด้วยน้ำปลาร้ายำแบบแซ่บๆหวานน้อยๆ แล้วก็ตบด้วยน้ำชามะนาวมันช่างแบบ กลืนน้ำลายไป3ทีขนาดว่า <coughs> ชิมไปแล้วนะครับยังอยากกินอีกรอบหนึ่งเลย คือเขาให้เนื้อปลาหมึกมาแบบว่าเนื้อไข่ปลาหมึกมาแบบว่าจุใจทุกคนมากบอกเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็สั่งเขาเรียกว่าต้มยำนะครับ หมูกรอบไข่ยางมะตูมแล้วก็ กระดูกหมูนะครับเป็นเมนูที่แบบว่าน้ำต้มยำข้นๆแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็มีหมูกรอบที่แบบ ฉ่ำเพิ่มเขาเรียกว่า visceral fat <laughs> ไขมันช่องท้องสักนิดนึงนะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่า มาม่าแล้วกันก๋วยเตี๋ยวมาม่านะครับไข่ยางมะตูมแล้วก็ใส่เป็นเขาเรียกว่าหมูสับก้อนนะครับ <coughs> อันนี้คือน้ำลายไหลรอบมากนะครับ คือ มันอร่อยจริงๆทุกคนคือน้ำต้มยำมันเข้มข้นมากนะครับทุกคนต้องไปลองนะครับกับคำโตๆของผมอันนี้เลย พูดแล้วยังอยากจะกินอยู่เลยครับทุกคนอย่าลืมนะครับเส้นบูรพาบางวัวไอ้ตลาดบูรพานะครับมันอร่อยจริงทุกคนไข่นี่คือต้อง <coughs> น้ำลายไหลอีกแล้ว <laughs> ต้องมานะครับกับร้านสุขสมนมสดนะครับไม่ใช่สุขสมอารมณ์ใหม่นะครับ <laughs> คลิปของผมวันนี้นะครับสนับสนุนโดยนะ Green Tea Plus นะครับมีสารสกัดจากชาเขียวนะครับที่ช่วยเร่งอุณหภูมินะครับในร่างกายแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญไขมันที่สะสมนะครับแล้วก็มีสาหร่ายสีน้ำตาลนะครับมีสารที่ชื่อฟูโคแซนทีนนะครับช่วยชะลอกระบวนการสะสมไขมันในเซลล์ด้วยนะครับแล้วก็ยังปราศจากคาเฟอีนด้วยนะครับถ้าใครที่กินแล้วกลัวนอนไม่หลับนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะปราศจากคาเฟอีนนะครับแล้วก็ที่สำคัญด้วยนะครับใครสนใจสั่งซื้อก็ทักกันเข้ามาหรือว่ากดลิงก์ได้คลิปได้เลยนะครับรายการมอแดกไปเรื่องนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ